สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ GAMEGHOST PHOENIX เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ อยู่กันในเกม Grounded นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้าง ก็จะทำตามนั้นแหละ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เกิดศึก City War กับน้องมดมานะครับมันเลยทำให้ประตูบ้านผมพัง ก็เลยต้องมาทำใหม่ ถามว่าเอ้า แล้วทำไมอยู่เฉยๆถึงกลับมาที่นี่ เพราะว่า เอาอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้วครับ โอ้ผมเบื่อมากเลยกับอาการอย่างเงี้ย เฮ้ย อันโหลดลงก่อน โอเค ไหนดูสิ คนแปะปุ๊บ ทำประตูต่อ เจ๋งดีนี่ นี่ <laughs> รู้เรื่อง คราวนี้รู้เรื่อง โอเค อันดับแรกนะ เราจะมา ไม่ใช่จะกิน เราจะมา ค้นคว้าน้ำกันก่อน ว่าทำอะไรได้บ้าง จากน้ำมันนี้ Space Strip ค้นคว้าน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำ อุปกรณ์ ที่เราอยากได้มานาน ธนู และก็ โมดูล่า ที่นี่ไม่มีโมดูล่า แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ หมดธุระกับที่นี่อยู่ดีเพราะว่าผมมาที่นี่เพราะว่า แมลงครับ ที่นี่มันมี แมงวัน ใช่ ที่นี่มันแมงวันเกิดเยอะผมเลยมาที่นี่ ซึ่งตอนนี้ ก็ทำได้แล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่ต้องอยู่ที่นี่ต่อ กลับบ้านเก่า และอย่างนั้นเราก็มาหามดแถวนี้มดแถวนี้ก็เยอะด้วย ก็ได้ครบไปแล้วอ่ะเนาะ เดี๋ยวนะ เอาออกไปก่อน ขุดไม้หิน อาวุธระยะประชิด ธนู ของขว้างโอเคธนูอยู่นี่ โอเค อันนี้เป็นอาวุธระยะประชิดเลข4เอ๊ะผมเคยถ่ายไหมครับลงช่องตัวเองเปล่าวะ <laughs> นั่นน่ะสิ คือผมจะจัดของเป็นสไตล์นี้หมดเลยคือแบบ ไล่ตามความสามารถแบบนี้แหละ จัดเป็นนิสัยแบบนี้จนชินอะ เกมไหนก็จัดอย่างนี้ เดินกลับบ้าน เราลืมทำลูก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถึงแม้เราจะ ไม่มี ของ <laughs> ที่เอาไว้ทำลูกธนู มันต้องใช้ ขนของน้องเห็บนะครับเมื่อกี้นี้ แต่เรากลับบ้านมาที่นี่เพื่อเอาโมดูล่าก่อนก็ได้ เก็บพวกนี้ไปด้วย ใช่ จากนั้นก็โต๊ะครับ อยากได้มากเลยแต่ไม่รู้ว่าอันนี้หายังไง ซึ่งเดี๋ยวก็ได้รู้กันครับ อีกไม่นานเนี่ย น้ำตรงนี้จะเป็นอาหาร ใช่ ทำสมูทตี้สักแก้ว กินเพื่อเพิ่มเลือดด้วยโอเค น้ำพวกนี้เอาไว้ใช้กินตอนสำรองจริงๆครับ
Filtration tablets needed.
ซึ่งตอนนี้ก็ อันนี้เหมือนเคยลงไปแล้วนะ น่าจะเป็นอุโมงค์น้องมดนั่นปะ แต่ว่าตอนนี้เราจะกลับไป ที่บ้านเก่าก่อนนะครับ แปล <laughs> เดินกลับไปกลับมาอีกแล้ว แปล ที่ทำ ลูกธนู ใช่ เราจะทำลูกธนูมา ซึ่งทำไมเราไม่เอาของเก็บในบ้านก่อน <laughs> โอ้ย ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ย ได้ของใหม่แล้วดีใจไง ลืมเก็บของเลย โอเค เก็บของ เตรียมของให้พร้อม แล้วก็ไป เฮ้ย มีติดตัวอยู่อันนึงก็ดีนะ โอเค ตามนั้น โอเค โอเค จัดของซะนานเลย ลูกธนูต้องใช้อะไรบ้างนะ อ๋อ ใช้น้ำกับไอ้นี่เลย โอเค เราก็จะไปทดสอบธนูกันเล็กน้อยด้วย ถ้าทำเสร็จแล้วนะ ไปครับ เดินกลับบ้าน ผมว่าเรามีขนไอ้พวกนี้เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นกล่องนมนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ ถ้าหากว่าหาน้ำดื่มไม่ได้จริงก็ข้างหลังมีครับ เนี่ย เยอะแยะเลย นะ ตอนนั้นก็ด้วย เอ๊ะ เหมือนมันบังเลเซอร์อยู่เลยตรงเนี้ย ผมไม่ได้สังเกตเลย ผม มาจากทางอื่นนะเลยไม่ได้ดู เท่าไหร่ แสงไฟเริ่มแรง จัดกลับบ้าน ใช้ขนไอ้สีนี้ไม่ได้หรอ ไม่มีเลย เวลาตอนนี้ก็ใกล้จะดึกมากละ ใกล้จะ1 ทุ่ม 2 ทุ่มถึงจะนอนได้ โอเคเดินหาเห็บก่อนแล้วได้ อ๋อนี่ต้องถือ 2 มือ เก็บเห็น ที่เราเกิดที่แรก โอเค นี่ไง แรงเห็บมัด มีไหมครับ เฮ้ย กิวอใครวะน่ะมดเหรอ โดดหลบ นั่นตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย มดทหารนั่นแหละ สู้กัน2ตัวพร้อมกันอย่างเงี้ย โอ้3ไม่ใช่2ครับ3โห ตีที เราโดนล้อมเราโดนล้อมเออเออ โอ้ โดนอะไรวะเนี่ย โลเฮลโลเฮล หลบก่อน เฮ้ย <laughs> วิ่งก่อนเลยครับงานนี้ แบนเดดก็ไม่เอาออกมา แม่ ไม่น่าซ่านะความจริง มาแล้วมาแล้ว ใจเย็น กำลังฟื้นตัวเนี่ย ไปไหนแล้ววะ แม่เกือบตาย เพิ่งเคยจับอาวุธแบบนี้เป็นครั้งแรกไงเลยแบบ ใช้ยังไม่ค่อยคล่อง โอเค เฮ้ย เข้ามา เข้ามา โอ้ เออสตันสตัน สตันเหรอ อีกตัวหนึ่งข้างหน้า พันแบนเดดเลย ไม่ใช่ตัวเดียวครับสองตัว เอ้ยเออเออเออ สตันแล้วตัวนึงเอ้ยนี่นี่สตันสองตัวซ้อนกันเหรอฮะซ้อนกันเหรอ ขี่มอไซค์เหรอขี่มอไซค์ อย่าให้เราตั้งหลักได้ ไม่งั้นละโสวะ เนี่ยนี่เสียงเยอะแยะเลยน่าจะเยอะน่าดู หรือเปล่านะ แล้วก็มีตัวติดบั๊กอยู่ด้วย เฮ้ย แทะสายไฟอร่อยเลยนะ อร่อยเลยนะ อะไรเนี่ย นั่นนี่อะไร คบเพลิงเหรอ อะไรก็ไม่รู้ อะไรนี่หินอะไรเนี่ย แร่หรือเปล่า ลองทุบดูสิ เออ โอ้ โอ้ไอที่เอาไว้ซ่อมของอะนะ น่าจะเป็นคล้ายๆกับแร่เหล็กแน่ๆเลยถ้าเป็นเกมอื่นๆนะ อ้าวเต็ม ไม่เป็นไรนะแต่ความจริงเราก็รู้แหล่งแล้วว่าเราจะมาเอาได้ที่ไหน อ้าว นี่มีน้องนอนด้วย อดใจไม่ไหวจริงๆ ทุบ
Let there be light!
อ้าว กระจุยเลย ของเต็มหมด ไม่อยากทิ้งสักอันเลยกินแล้วกัน
Chewy, but not bad.
โอ้ เก็บหมดก็หายไปอย่างนี้เลยนะ ไป ได้เวลากลับ เอา มาแต่ไหนวะเนี่ย โอเค10พอดี ไป กลับบ้าน ภารกิจเข้าบ้านกันทีหลัง ฮึบ ชะ แซบ โอเค การมีบ้านสองหลังมันดีอย่างนี้นี่แหละครับ อ๋อ นึกว่าอะไร ยาสมิ
I think it's bedtime.
คิดว่าได้เวลานะ ที่นอน เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเมื่อกี้นี้
By the power of Helion, champion of the sun!
ของเต็มเลยของเลยกระจุยออก แม่ เต็มไปหมดทุกอย่าง ฝากแล้วกันฝาก2อันนี้ก่อนโอเค หยิบน้ำมากิน
Don't even need to boil it.
เนี่ยอย่างน้อยก็พอประทังชีวิต ถามว่ามีอาหารไหมโหอาหารใช่ไหมครับโหเยอะแยะ เก็บไว้ อ้าว อันนี้ก็เต็ม นี่ไงเห็ดโอ้โห จะกินขนาดไหนอะเนี่ย
Choke it down, Pete.
ยำยำ
It's worse than Dad's Brussels sprouts.
กินไปเหอะอย่าบ่น สัก3อัน เออ 4ไปเลยไหม4ไปเลย เครื่องดีไปสัก2ไป <laughs>
Nice and clean.
Hyper stamina ด้วยนะ แต่ไม่น่าลดช้าใช่ไหม มาทำการวิจัย พอได้ของมา วิจัย โชว์มันคืออะไร อ่ะดูเจ้านี่ดีกว่า น่าจะทำได้หลายอย่างเลย เอียงวะ ไม่เป็นไร เมนหลักของเราคือทำลูกธนู ลูกธนู ทำลูกธนูกันเลย ต้องใช้ช่องเก็บด้วยใช่ไหม ใช่จริง แสดงว่า เราทำสำรองไว้และเก็บไว้สักที่ใดที่หนึ่งก็ดีนะ แอนพาร์ตมันจะเยอะกันไปแล้วนะที่นี่ก็ แล้วว่าเราทิ้งอันนี้สักอันดีไหม มันรกเกินไปเราไม่ได้ใช้อะเนาะ เออตั้งไว้สวยๆงั้นแหละ เฮ้ย สแต็กได้20เลยเหรอ โอ้ ใช้ได้เลยเนี่ย เก็บไว้ที่นี่สักอัน สักกอง เผื่อมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ไม้หมด เอ้ย แต่ไม่เป็นไร แสดงว่าเราจะมีลูกธนูใช้ถึง30นัด <laughs> เจอกันแน่ <laughs> quest เสร็จแล้วไหนก็ดู quest สิ ทำอะไรต่อ ชก นี่เหรอ กด เฮ้ย ตัวใหญ่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอา end game แล้วดิ จบแล้วมั้งเนี่ย อ้าว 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 เฮ้ย นั่นมันบ้านฉัน อ้าว เอาไปดูก่อนเลยงานนี้ โอ๊ก อ๋อ ไปดูที่โอ๊ก ไปดู ที่ระเบิดที่ต้นโอ๊ก โอเค กำลังจะไปอยู่พอดีเลย กำลังจะกลับบ้านอยู่พอดี อย่านะ ใครเข้ามาทุบหน้าแหกหมดนะ โอเค ไปดูกัน รู้สึกว่ามันจะวิ่งมาจากตัวนู้นแล้วก็ ระเบิดที่ข้างหลังต้น นะครับ ซึ่งทางนั้นมันก็เป็นทางที่เราจะไปแอ่งน้ำ แล้วก็ ไป เอาหนามมาทำลูกธนูซะด้วย ดูธนูสิ เป็นไง ต้องง้าง ไม่มีซูม ไม่มีเล็ง โอเค ถ้าหากว่าจะปล่อย ตอนไหนอะ อ๋อกดตัว R นี่ไงนี่ไง